Hi Alison. Hello all my friends.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่ญ่าอยู่ที่ป่านะคะ พี่ญ่ามาจอบดูนะคะว่าป่าเห็ดของพี่ญ่า เห็ดมันวายจริงๆแล้วใช่ไหม เพื่อความมั่นใจนะคะ เพื่อนๆขา เราก็จะได้ไม่ต้องมาแวะมาป่านี้อีกนะคะ มาลุ้นๆกันว่าพี่ญ่าจะได้เก็บเห็ดหรือเปล่านะคะ เฮ้ย จะว่าไปมันก็มีเห็ดบางชนิดอยู่นะคะ เพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม เห็ดมันก็ยังมีอยู่เด้สู แต่ว่ามันเป็นเห็ดกินไม่ได้เท่านั้นเอง ไปจ้ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าวัน เพื่อนๆเห็ดอันนี้เยอะเลยค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงอะนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเห็ดผึ้งหวานก็เริ่มหมด ไม่ใช่เริ่มหมดละ หมดไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะ พี่ญ่าไม่คิดไม่ฝันว่าพี่ญ่าจะได้เห็ดผึ้งหวาน เพื่อนๆดู เพื่อนๆ ฤดูนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วง ตายแล้วอากาศก็หนาวเย็น พี่ญ่าดีใจเพื่อนๆ ดีใจมากเลยค่ะ เก็บค่ะ นี่จ้ะ อุ้ยงามค่ะ อ่อน อุ้ยไม่คิดนะนี่ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆค่ะ ดีใจดีใจ เดี๋ยวพี่ญ่าไม่มั่นใจว่าพี่ญ่าล็อกรถหรือยังนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตะกร้าก็ไม่มี โอ้ยแป๊บหนึ่งจ้ะ เฮ้ยจะว่าไปมันมีเห็ดนะเพื่อนๆ มันมีเห็ด มันมีเห็ด เฮ้ย ต้องตามลุ้นกับพี่ญ่าแล้วล่ะ นี่เห็ดอะไรอ่ะ แก่แล้วมั้ง อ๋อแก่แล้วเพื่อนๆ ตะกร้าก็ไม่ได้เอามา พี่ญ่าแค่มาจอบดูเท่านั้นเองว่ามันมีเห็ดไหม อุ้ยแก่แล้วแก่แล้ว อันนี้เห็ดผึ้งหวานนะ แก่แล้ว สองดอกตั้งเจ้าโก้อยู่นั่น อุ้ยเห็ดตะปู ป๊าด งามงาม เอาไปด้วยเพื่อนๆ เห็ดตะปู ป๊าด ดอกใหญ่แท้ ดู นี่อีก เฮ้ย ยังมีเห็ดให้เก็บเหรอเพื่อนๆ เฮ้ย อุ๊ย เห็ดไอ้นั่นเพื่อนๆ เห็ดก่อค่ะเพื่อนๆ พี่ญ่าไม่เก็บนะจ๊ะ ไม่เอาค่ะ พี่ญ่าไม่เก็บดีกว่า เห็ดพวกนี้เพียบเลยค่ะเพื่อนๆ กี้นี้ได้เห็ดผึ้งหวาน อันนี้เห็ดอะไร อุ้ยแก่แล้ว ป๊าดเพื่อนๆ ดูเห็ดผึ้งน้อยดอกนี้ค่ะ ดูขาค่ะ แต่แก่แล้วจ้ะ อุ้ย อุ้ย เพื่อนๆ ดูดิ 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 เห็ดผึ้งน้อย ดอกนั้นน่ะแก่แล้ว แต่ดอกนี้ได้ ดอกนี้ก็กำลังขึ้น เนี่ยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆ ดูดิ อุ้ย มันยังมีเห็ดอยู่เหรอ คะคุณ เฮ้ยเพื่อนๆมันยังมีเห็ดอยู่นะ เพื่อนๆ ตรงนี้มีเห็ดตะปู้คู่หนึ่งนะคะแต่ว่าเขาแก่แล้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ยังมีตรงนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็เพื่อนๆเห็นตรงนั้นไหม นั่นนะคะ มีตรงนั้นอีกดอกหนึ่งปรากฏว่า ได้เก็บเห็ดผึ้งหวานไปแล้วหนึ่งดอกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มีเห็ดหลากหลายชนิด ใหญ่โตมโหฬารก็มีค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มากเวอร์ป๊าด เพื่อนดู ค่ะ อู้ย แล้วใกล้ๆนี้ก็จะมี ตะปูแต่พี่ญ่าไม่เก็บ นี่ค่ะ ดูดิเพื่อนๆมันก็ยังมีค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ดอกแข็งปักเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวพี่ญ่าเอาไปด้วยก็ได้ เห็ดกอค่ะเห็ดหน้าแร่เห็ดกอค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อนๆดูสิ เห็ด มันยังมีอยู่ค่ะเพื่อนๆนู่นเห็นไหมขาวๆเต็มเต็มเวิ้งตรงนั้นอะ อ๋อ อันนี้ผึ้งน้อยที่แก่แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยผึ้งน้อยแก่แล้ว เพื่อนๆเห็นสองดอกใหญ่ๆนั้นไหมเห็ดหมอกจ้ะ พี่ญ่าไม่เก็บค่ะ ใหญ่เกิน ไปจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆตรงนี้คือป่าเห็ดม่วงของพี่ญ่านะ ดูดิ ดูป่าสนค่ะ เงียบมากวันนี้ ไม่มีคนเลยอ่ะ เพื่อนๆค่ะพี่ญ่าเดินเตะเห็ดค่ะดู พี่ญ่ามองไม่เห็นดอกเขา เนี่ยค่ะ เห็ด ตัวนี้คืออินดิโกกอเห็ดนะคะเพื่อนๆยังมีออกอยู่อุโทลิยังมีออกอยู่นะเพื่อนๆพี่ญ่าเตะซะหัวหักเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ญ่าเตะหัวหัก อันนี้คือเห็ดตับเต่าบ้านเรานั่นนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเรามาดูอีกค่ะถ้าเขามีดอกหนึ่งตรงนี้เขาก็จะต้องมีอีกค่ะเพื่อนๆ หาต่อค่ะ เจอแล้วค่ะเพื่อนเจอพรรคพวกเขาแล้ว นี่ค่ะ เห็ดตับเต่านั่นเองจ้ะเพื่อน ดอกน่ารักเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะป่าของพี่ญ่า โชว์อีกละ นี่ตรงรังผึ้งเห็นไหมจำได้ไหม ไปจ้ะหาต่อจ้ะ เขาต้องมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเขา เพื่อนๆมีใครเห็นเห็ดบ้างไหม <laughs> นี่จ้ะเห็ดตับเต่าจ้ะ เห็ดตับเต่าจ้ะเพื่อนๆ โอ้ตายละ ไม่คิดนะเนี่ยว่าวันนี้จะได้เห็ดแค่จะมาจอบดูเฉยๆว่ามันมีเห็ดหรือเปล่านะเพื่อนๆ เฮ้ยได้ทั้งเห็ดผึ้งหวานได้ทั้งเห็ดตับเต่านะเพื่อนๆเห็ดตับเต่าอร่อยด้วยนะรุ่นเนี้ย ขาเหลืองเนี่ยอร่อยค่ะรุ่นเนี้ยอร่อยค่ะ จ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ แต่ว่าเขาบานแล้วค่ะเพื่อนๆเอาไม่ได้แล้วจ้ะ ต้องเอาเขาทิ้งไว้ จ้ะไปหาต่อจ้ะโอ้ยเกินควรเกินคาดนะนี่วันนี้ไม่คิดว่าจะได้เห็ด ไปจ้ะเพื่อนๆไปหาต่อค่ะไปด้วยกันค่ะ เห็ดม่วงนั่นเองค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเขาแก่แล้ว แต่ว่าพี่ญ่าจะเอาดอกตูมเขา นี่คือเห็ดม่วงดอกตูมนะคะเพื่อนๆเห็ดม่วงสังเกตได้ง่ายว่าคู่เหมือนของเขาจะมีลักษณะคล้ายกันแต่ว่าขนเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแต่อันนี้ขนจะเป็นสีม่วงทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ตรงโคนขาเขาตรงถุงเท้าตรงนี้ค่ะตรงโคนขาเขาตรงนี้ค่ะเขาจะเป็นตุ่มๆขึ้นนะคะเหมือนใส่ถุงเท้าเนี่ยค่ะ เป็นตุ่มๆใหญ่ๆขึ้นค่ะตัวนี้คือเห็ดม่วงค่ะถ้าเพื่อนๆเห็นนะเก็บได้นะคะอร่อยค่ะหอมค่ะหอม นะพี่ญ่าเดินมาเจอเห็ดม่วงอีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้เอาได้ค่ะเพื่อนๆดอกนี้เอาได้ค่ะเห็นไหม สวยดอกนี้สวยค่ะเพื่อนๆดอกนี้เอาได้ค่ะ นี่อ่อนค่ะเราเอาเขาไปด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆดูเห็ดจุ้มนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นเห็ด เขาเรียกว่าเห็ดตัวแทนของทัดแคนตาลัสแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือเขาทางเดนมาร์กเขาไม่แนะนำให้เก็บกินกันนะจ๊ะ เดนมาร์กเขาไม่กินกันจ้า เห็ดตัวเดียวกันค่ะ เห็ด ตัวแทนของทัดแคนตาลัสล่ะ เราไม่เก็บจ้า เพื่อนๆเห็ดพวกนี้เต็มเลยค่ะ พวกนี้กินไม่ได้นะจ๊ะ เขาจะลักษณะคล้ายๆเห็ดม่วงแต่ว่าเขาจะเป็นดอกสีน้ำตาลแล้วก็บานแมลงแฉ่ง อันนี้คือกินไม่ได้นะคะ กินไม่ได้จ้าเพื่อนจ๋า ไปค่ะ แต่ตัวนี้เห็ดม่วงค่ะแต่ว่าเขาแก่แล้วนะเพื่อนๆคือ เราสังเกตเขาได้ง่ายๆค่ะเขาจะใต้ท้องเขาก็จะเป็นสีม่วงนี่ค่ะคือพวกนี้สีเห็ดม่วงแต่พวกนี้ไม่ใช่เห็ดม่วงนะอันนี้ไม่ใช่นะเขาเกิดอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าเขาไม่ใช่คนละพันธุ์ค่ะต้องดูให้เป็นนะคะเพื่อนๆ ขอนสนแต่ว่าเป็นขอนสนที่กินไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือขอนสนที่แบบขอนสนที่เขาไม่กินกันจ้าเพื่อนๆตัวนี้นะ ดูลักษณะเขาได้น้ำค่ะดูขาเขา งามงาม งามมากเวอร์ ดูดิคะ นี่ค่ะงามเนาะไปจ้ะ เพราะเนี่ยข้างๆขอนสนตัวนี้นะพี่ญ่าเห็นเห็ดน้ำหมากอยู่ดอกนึงไม่รู้จะได้ไหมนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ โอ้ยไม่ได้แล้วจ้ะ sorry and ซอด้วงค่ะเพื่อน เพื่อนๆดูเห็ดจุ่มนี้ค่ะ ป๊าดดูดิบานงามมากเลยค่ะ บางคนเขาก็เก็บไปกินกันนะคะก็คือมันกินได้แหละแต่ว่าพี่ย่าไม่นิยมพี่ย่าไม่กินนะคะเห็ดชนิดนี้เยอะมากค่ะ เห็ดดินค่ะเห็ดดินเห็ดก่อนั่นเองค่ะเพื่อน ไม่ได้แล้วจ้ะ ไม่ได้นะจ๊ะ โอ้ เขาพยายามจะโผล่ขึ้นมาจากดิน ดอกใหญ่มาก ข้างใต้ก็ยังงามอยู่แต่ว่าไม่เอาค่ะ เอาเขาไว้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนไปจ้า เพื่อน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 ดูเห็ดจุ่มนี้ <laughs> โอ้สีสันสวยงาม <laughs> งาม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  ไปจ้า ดอกตะปูเห็ดตะปู โอ้อันนี้ใครเขามาเตะสงสัยไอ้นั่นมั้ง อันนี้คืออินดิโกหัวเห็ดหรือว่าเห็ดตับเต่านั่นเองหัวหายไปไหน พี่ย่าว่ากวางน่าจะกินนะเพื่อน แล้วดูอันนี้โอ้ย ไปจ้ะเราก็เอาเฉพาะขาตัวนี้ไป เพื่อน อ๋อ ไม่ใช่เพื่อนๆตัวนี้ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ก็ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ค่ะตอนแรกพี่ย่านึกว่าเขาจะเป็นเห็ดอันนั้นนะคะเห็ดผึ้งเกาลัดค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะเอาเขาไว้ที่ป่าเหมือนเดิมค่ะเขาเกิด3ดอกปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปจ้า เจอเห็ดดินค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็ดดินค่ะอุ้ยดอกงามมากเลยค่ะเพื่อน เอาไปด้วยค่ะ แข็งเป๊กเลยค่ะ งามค่ะงามค่ะเอาเข้าไปด้วยนะจ๊ะ เห็ดผึ้งเกาลัดแต่ว่าแก่แล้วจ้าเพื่อนๆเอาไม่ได้ค่ะ เอาเข้าไว้เหมือนเดิมนะจ๊ะ อุ้ยแก่แล้ว อันนี้น่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะแต่ว่าเขาแก่แล้วค่ะเพื่อนๆเขาจะเกิดใกล้ๆกับเห็ดที่กินไม่ได้พวกนี้นะคะ จ้ะเรามาไม่ทันเพราะว่า เราไม่คิดว่ามันจะมีเห็ดไงคะเพื่อนๆเราคิดว่าเห็ดมันวายหมดแล้วไงแต่ปรากฏว่ามันก็ยังมีเห็ดอยู่นะเพื่อนแปลกจัง น่าดูดิ มันยังมีเห็ดอยู่อ่ะเพื่อนๆ มาดูเห็ดน้ำหมากดอกนี้กันค่ะเพื่อนไม่รู้จะได้ไหมนะคะ ขาใหญ่ค่ะ ขาใหญ่ ดอกใหญ่แต่ว่าได้น้ำฝนนะ ถ้าจะเอาก็ได้อะนะ แต่พี่ญ่าไม่เอาดีกว่าจ้า ไปจ้ะ ใกล้ๆกันกับเห็ดดินดอกเมื่อกี้นะคะ ดอกนี้ตั้งโทโร่อยู่ค่ะ โอ้ยไม่ได้แล้วจ้ะ มีสรรพสัตว์แทะเขาเรียบร้อยแล้วก็ไว้เขาแทะเหมือนเดิมจ้าเพื่อนๆ ไปจ้ะ เดินมาอีกหน่อยนึงไม่ได้ห่างกันเลยค่ะ เห็ดดินเจอเห็ดดินอีกค่ะเพื่อน จริงๆแล้วมันหมดหน้าฤดูเห็ดดินแล้วนะคะเพื่อน มันหมดหน้าฤดูเขาแล้วนะ เห็ดดินเห็ดก่อพวกนี้ค่ะ มันหมดฤดูเขาเรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่ามีให้เก็บเฉย งามเนาะ เพื่อนๆดู จ้า ไปจ้า เพื่อนๆดูเห็ดผึ้งดอกนี้ค่ะ ดอกผึ้งดอกนี้แก่แล้วค่ะ แก่มากเลยค่ะ แล้วตรงใกล้ๆกันนะคะ ก็มีอีกดอกหนึ่งตรงนี้ค่ะ แก่แล้วเช่นเดียวกันจ้า ทุกคนพี่ญ่าจะออกจากป่าแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามันเย็นแล้วค่ะ มันมองไม่เห็นดอกเห็ดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆก็นั่นแหละ ก็วันนี้ก็พามาฟินๆกันเล่นๆเท่านั้นเองค่ะ มาดูว่าในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย มันจะยังมีเห็ดให้พี่ญ่าเก็บไหม ประมาณนั้นค่ะ ก็ปรากฏว่ามีนะคะ เห็ดดินก็มี เห็ดม่วงก็ยังมี แถมได้ดอกผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดตับเต่าก็ยังมีให้เก็บค่ะเพื่อน นั่นแหละ ก็ฟินๆกันไปจ้า สำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ญ่าเอาไว้แค่นี้นะคะ ชมป่ากันไปด้วยกันจ้า แล้วยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่ญ่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ป่าเห็ด